เห็ดแตรดำเริ่มดอกโตขึ้นแล้วค่ะทุกคน มารอบนี้น่าจะพอเก็บได้อยู่นะ แต่ว่าดอกเขายังโตไม่เต็มที่นะ สวยๆ ตัดเลย สวยอะ ดอกที่มันเล็กๆก็ยังไม่เก็บหรอก ดีนะวันนี้ฝนไม่ตกอะ แต่เมื่อวานฝนตกอยู่นะ ก็เลยไม่ได้ออกมาเก็บ ดอกใหญ่ดี อันนี้ก็ดอกสวยอะ เหมือนดอกผักบุ้งเลยค่ะ มีพี่คนหนึ่งบอกเหมือนดอกผักบุ้ง แต่ว่าดอกผักบุ้งมันจะสีขาวเนาะ เห็ดแตรดำเนี่ยเขาเป็นเห็ดสมุนไพรนะ เป็นเห็ดที่หายาก แล้วก็ราคาแพงด้วย ถ้าฝั่งเยอรมันเก็บขายได้จะดีมากเลย แต่ว่าเยอรมันเขาเข้มงวด ให้เก็บได้แค่พอกินค่ะทุกคน เขากลัวเห็ดสูญพันธุ์ ดอกใหญ่ด้วยตรงเนี้ย เมนูที่อร่อยก็คือ ทำทอดมันค่ะทุกคน ทอดมันเห็ดแตรดำ เมนูง่ายๆก็เอาไปทอดไข่เจียวค่ะทุกคน พวกเห็ดสมุนไพรนี่กลิ่นเขาจะแรงหน่อยนะ เอาไปลวกสักน้ำหนึ่ง ส่วนมากเห็ดป่านี้ก็จะลวกก่อนน้ำหนึ่ง กลิ่นมันก็จะหาย ยังมีอีกหลายจุดเลยนะที่ยังไม่ได้ไปดู อันนี้เดินมาจุดแรกเลย มันติดถนน มองเห็นง่าย เลยแวะมาดูก่อน อันในตะกร้านี่ตัดขาหมดแล้ว พื้นที่มันแบบไม่เสมอกัน ตั้งกล้องแล้วบางทีขามันก็ล้ม ยังมีอีกนะ แต่เราจะปล่อยให้ดอกเขาโตกว่านี้ เดี๋ยวเดินไปตรงข้างหน้าอีกหน่อยค่ะทุกคน ไปดูเห็ดมันปูก่อน ไม่รู้มันยังมีอยู่หรือเปล่านะ เห็นแต่ไกล เห็ดหนังไก่ ตอนนี้เห็ดหนังไก่เขาก็เริ่มออกแล้ว โหดูขาดิ เก็บเลย เห็ดมันปู โซนนี้ก็จะเป็นรุ่นสีม่วงนี่แหละ ที่ยังพอให้เก็บได้ นี่อีก นี่มันออกรสใหม่นะเนี่ย เป็นเห็ดมันปู ฤดูใบไม้ร่วง เห็ดมันปูเนี่ยเอาไปแกงไม่ค่อยอร่อยหรอก เอาไปทำทอดมันก็ได้อยู่ อร่อยอยู่ เดี๋ยวมาตัดขาทีหลังแล้วกัน ใส่ไปก่อน คลิปนี้น่าจะยาวหน่อย ตอนแรกกะว่าจะทำคลิปเห็ดแตรดำอย่างเดียวนะ อุ้ยหลุดเลย แต่ว่าไหนๆก็เดินมาแล้ว ก็เลยแวะมาเก็บเห็ดมันปูด้วย มันอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าเราไม่เก็บมันไปเนี่ยมันก็จะบานหมด สวย กองไว้ก่อน แสงมาพอดี สวยๆ นี่เห็ดมันปูดอกสวยอ่ะ เดี๋ยวเก็บแค่ตรงนี้แหละค่ะทุกคนจะกลับแล้ว ตอนนี้มัน5 โมงแล้วค่ะทุกคน อุ้ย รอบนี้ดอกสวยมากเลยเห็ดมันปู เดี๋ยวจะตัดขาละ โอเคกลับบ้านดีกว่า ยังไงต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม